สวัสดีครับผม เอ่อสำหรับคลิปที่สองในมือนี่ก็ พ่อน้อยก็สิ เป็นทางเลขเด่นล่างนะครับเนาะที่เดินผ่านเข้ามาสองสูตรจากงวดที่แล้วนะครับเนาะ งวดที่แล้วได้ลงเอ่อเลขเด่น ล่างให้เบิ่งอยู่สี่สูตรเนาะครับเนาะ อ่าหลุดไปสอง เอ่อกับผ่านเข้ามาสองนะครับเนาะก็คือ อ่าสูตร นี่นะครับเนาะงวดที่แล้ว ก็ลงเลขเด่นให้เบิ่งมีอยู่ทั้งเบิดสี่สูตรครับนี่ ที่ผ่านเข้ามาสองสูตรที่ ประกบกันเนาะครับสูตรสูตรนี้ออกประกบกัน ที่มันบ่ซ้นกันเนาะนี่ สรุปแล้ว อ่าสองสูตรนี้ ออกประกบคู่ อ่าสูตรนี้หลุดที่ส้นหาเนาะมันออกสี่ครับนี่ ออกสี่ อ่าสำหรับ สองสูตรนี้เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับเนาะสำหรับงวดนี้ ก็คือสองสูตรนี้นะครับนี่ ที่เดินเข้ามา จากงวดที่แล้วนะครับเนาะ คือ งวด ที่ผ่านมาก็ได้ แปดเก้าหนึ่งสำหรับสูตรนี้นะครับเนาะได้แปด แปดเก้าหนึ่ง ก็ มาล่างนะครับเนาะมานางเอ่อหนึ่งล่างนะครับล่างออก อ่าหนึ่ง หนึ่งสี่ นี่ครับ เขาล่างหลักสิบล่างเนาะเขาหลักสิบล่าง อ่าส่วนใหญ่ก็สี อ่าเขา ทางด้าน หลักสิบเนาะสูตรนี้ ทางด้านหลักสิบนี่ครับ มาหนึ่ง งวดที่แล้วก็ลงให้อยู่ครับนี่ อ่าลงสองสองงวดแล้ว กับผ่านสองงวดนะครับเนาะนี่ เขาหลักสิบทั้งสองงวดแต่ว่า ทางเดินของเขาก็คือ ส่วนใหญ่ก็ที่เขาทางด้านหลักสิบนะครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่าเขาทางด้านหลักสิบนี่ แปด แปดงวดนะครับเนาะแปดครั้งนี่ เขาทางด้านหลัก หน่วยนี่ห้าครั้งครับนี่ ห้าครั้งเท่านั้นหนึ่งสองสามสี่ห้า ทางด้านหลักหน่วยห้าครั้งมันเข้าถึงมาเบิ่งสูตรที่สองที่เดินผ่านเข้ามา สูตรที่สองก็คือสูตรนี้นะครับสูตรสูตรเก่าครับนี่ อ่าสูตรนี้ อ่าลงตั้งแต่ งวดเก้าสองที่เริ่ม คำนวณเลขเนาะครับเนาะอ่า ได้สี่งวดนี้นะครับเนาะ ได้สี่งวดที่ผ่านมานี่ อ่าหางวด ยังบ่ออกนะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ก็ลงได้ไป อ่าสูตรเก่าครับนี่เดินเดินดีครับสูตรนี้ที่ใส่งาน อ่าที่ใส่งานจริง มาได้แล้ว อ่าสี่งวดครับหลุดไปงวดหนึ่งครับ ผ่านสามครับผ่านสามงวดแต่เริ่มเริ่มลงสองแล้วครับเนาะนี่ ครับเบิ่งว่างวดนี้ที่ผ่านมาครับนี่นี่ ได้ อ่าสี่ห้าหก งวดนี้ได้สี่ห้าหกครับ อ่าสำหรับสูตร อ่าที่ อ่าสองนี่ก็ได้ สองสามห้าครับนี่ ชนกันที่เลขห้าครับชนกันที่เลขห้า สำหรับงวดนี้ต้นกันตัวเดียวครับ แต่ว่าพ่อน้อยก็สิมาอ่าส้นให้เบิ่ง อ่าเฮ็ดไว้แล้วครับนี่เขียนไว้แล้วทั้งข้าง สองสูตรนี้ พ่อน้อยก็บ่เคยจับส้นกันเบิ่งเนาะครับเนาะ บัดนี้งวดนี้ที่มาส้นให้เบิ่งว่า อ่าการทางเดิน เป็นจังไดเนาะครับเนาะ อ่าที่เริ่มต้นกัน งวด งวดที่เลขล่างออกหาเจ็ดเนาะครับเนาะ เริ่มเริ่มเดินสูตรสูตร อ่า ฟังนี่เริ่มเดินงวด ที่ออกหาเจ็ดล่าง มาเบิ่งการส้นเนาะครับเนาะ อ่าสำหรับสูตรฟังนี่ อ่า เดี๋ยวเขียนไว้นะครับเนาะ อ่า นี่คือสูตรที่หนึ่ง นี่คือสูตร ที่สองนะครับเนาะ สูตรหนึ่งสูตรสองเดี๋ยวทาสี เพื่อความชัดเจนนะครับเนาะ เพื่อความชัดเจน ก่อนที่ ชนให้เบิ่งกะขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นสูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็สิมาเบิ่งการส้นเลขเบิ่งนะครับเนาะสองสูตรนี้ว่าที่เดินจังไรนะครับ พ่อน้อยก็ ลืมฝากคำเตือนตอนต้นคลิปนะครับเนาะ ลืมบ่ฮู้ว่ามื้อนี้เป็นหยังครับ อ่าเบอร์ เอากลับมาเบิ่งกันเลยครับบัดนี้ งวดแรกก็ สูตร ที่สองนี่ก็ได้ สองสามห้าครับ สูตร ที่หนึ่งก็ได้หกเจ็ดแปด บ่ส้นครับงวดนี้บ่ส้นครับ บ่ส้นครับ มาประกบคู่ครับนี่ฝั่งนี้มีเลขห้า ฝั่งนี้มีเลขเจ็ดครับนี่ นี่ครับ ออกห้าเจ็ด นี่ครับออกห้าเจ็ด งวดนี้ อ่า นี่นะครับเนาะ ถ้าสีอีก งวดต่อมาครับปันนี้ ฝั่งนี้ได้ศูนย์ หนึ่งสาม ฝั่งนี้มีหกเจ็ดแปด วันนี้กับว่ากับว่าส้นกันครับนี่วันนี้กับว่าส้น กับมาประกบคู่อีกครับนี่ฝั่งนี้มีเลขเจ็ดครับนี่ ฝั่งนี้มีเลขเจ็ด ฝั่งนี้มีเลขศูนย์กับมาประกบคู่อีก นี่นะครับเนาะ มาประกบคู่ สองงวดครับนี่ งวดต่อมา สูตรนี้ เอ่อสูตรนี้หลุดเนาะครับงวดต่อมาสูตรนี้หลุด สูตรนี้หลุด กากบาทไว้ครับมันหลุด ทางด้านสูตรนี้ก็ เขาเลขสามครับนี่ เขาเลขสาม งวดต่อมาอีกครับบัด งวดต่อมา ลมพัดนะครับ งวดต่อมา ฝั่งนี้ มี ศูนย์หนึ่งสามนะครับมีศูนย์หนึ่งสาม ฝั่งนี้มีเก้าศูนย์หนึ่ง ชนกันที่ ศูนย์กับหนึ่ง นี่ครับ ชนกันที่ศูนย์กับหนึ่ง ออกหนึ่งศูนย์ครับนี่ นี่ครับ ออกหนึ่งศูนย์ ฝั่งนี้เก้าศูนย์หนึ่ง ถือว่าออก ประกบคู่ไปแล้วหนึ่ง สองสามสามงวดครับประกบคู่สามงวด งวดต่อมา งวดต่อมาฝั่งนี้ได้สอง สามห้าฝั่งนี้ ได้หกเจ็ดแปด เลขแปด ฝั่งนี้มีเลขห้าฝั่งนี้มีเลขแปดครับนี่ประกบคู่กันอีกแล้วครับงวดนี้ ประกบคู่กันอีกแล้ว ฝั่งนี้มีเลขห้า ฝั่งนี้มีเลขแปด งวดต่อมาอีกครับบัดนี้ งวดที่ประกบคู่สี่งวดแล้ว งวดต่อมา แปดเก้าหนึ่ง ทางนี้มีเลขเก้า ฝั่งนี้เจ็ดแปดเก้าชนกันที่ เลขเก้านะครับเนาะชนกันที่เลขเก้า นี่ครับกับมาเลขเก้านะครับเนาะ ชนกันที่เลขเก้ามาเลขเก้าหนึ่งตัว หมดต่อมาอีกเนาะครับเนาะ ฝั่งนี้ได้หกเจ็ด เก้าฝั่งนี้ได้ สี่ห้าหก ชนกันที่เลขหกตัวเดียวครับ ชนกันที่เลขหกตัวเดียวงวดนี้ เลขล่างออกศูนย์หก กับมาเลขหก ตัวเดียวนะครับเนาะ งวดต่อมาครับบัดนี้ สูตรฟังนี่หลุดเนาะครับเนาะ สูตรฟังนี่หลุด สูตรฟังนี่เดินต่อครับ ที่หลักหน่วย ออกศูนย์สองล่าง นี่ครับสูตรนี้เดินต่อ สูตรนี้ หลุดแค่ครั้งเดียวเนาะสูตรนี้หลุดสองครั้งครับสูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่เดินดีนะครับเนาะ อ่า เริ่ม ลงซ่องตั้งแต่งวดที่ เอ่อออก นี่เนาะงวดนี้ งวดนี้เริ่มลงซ่องนะครับเนาะ เริ่มลงซ่องถือว่า ผ่านมาได้หลายงวดเนาะสามสี่งวดหลุดงวดหนึ่ง อันนี้งวดต่อมาอีกครับบัดนี้งวดต่อมาอีก ฝั่งนี้ได้แปดเก้าหนึ่ง ฝั่งนี้ได้ ศูนย์หนึ่งสอง ชนกันที่เลขหนึ่งครับแต่บ่มา มาประกบครับนี่ฝั่งนี้มีเลขเก้าฝั่งนี้ มีเลขสองครับ นี่ครับ เด็ก อ้าว นี่ครับมา ประกบคู่ครับนี่ มาประกบคู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหาแล้วครับ หางวดแล้วประกบคู่ งวดต่อมาอีกครับสูตรนี้รุดครับไปสูตรนี้รุดแต่ว่าสูตรนี้เดินต่อมีเลขหนึ่งเลขล่างออกหกหนึ่งเนาะครับเนาะ ออกหกหนึ่ง วันนี้ งวดต่อมา ที่ ที่ออก หาสามล่าง แล้วก็ออกศูนย์ห้าบนเนาะครับเนาะออก ศูนย์ห้าบน วันนี้ก็ มาส้นกันอยู่ครับนี่ส้นกันสองสูตรนี้ แต่ว่า ไปขึ้นบนเนาะเฮ็ดเฮ็ดไว้ล่างแต่ว่า ไปขึ้นบนครับ อ่า ศูนย์ห้าห้าศูนย์นั่น ชนกันที่เลขห้าครับนี่ ชนกันที่เลขห้า ที่จริงก็ส้นกันห้า หากับเจ็ดนะครับเนาะ ชนกันที่ห้ากับเจ็ดนี่ครับ มาหนึ่งตัวครับมาหนึ่งตัว เลยมาห้าครับนี่งวด ตอนนี้งวดล่าสุด ที่ออกหนึ่งสี่ล่างนะครับเนาะ ชนกันที่เลขหนึ่งครับนี่ครับ ที่อยู่ในสุดพอหน่อยสรุปเลขล่างนะครับ ชนกันที่ อ่าลืม บ่บ่ได้ส้นนะครับเนาะบ่ได้ส้นงวดนี้มาประกบครับนี่ อ่าเบอร์อีกแล้ว อ่ามาประกบครับงวดนี้ ครับทาง ทางด้าน สูตรนี้ มีเลขหนึ่งนะครับ ออก หนึ่งสี่ล่าง ทางสูตรนี้ก็มีเลขสี่ นะครับ มาประกบ ถือว่า สูตรนี้ได้ลงซ่องไปแล้ว หนึ่งสองสาม สี่งวดนะครับเนาะสี่งวดที่ผ่านมา ครับ หลุดหนึ่งครับหลุดหนึ่งเดินเข้า เดินผ่านสามครับนี่ สำหรับสูตรนี้ที่เริ่มเริ่มใส่งานเนาะ จากจากงวดที่ ออกเก้าสองนะครับสูตรนี้ สูตรสำหรับสูตรนี้เพิ่งเพิ่งลงซ่องไปสองงวดกับผ่านสองงวดนะครับเนาะ สำหรับงวดนี้ทั้งสองสูตร ก็มาส้นกันที่เลขห้าตัวเดียวครับนี่ ชนกันที่เลขห้าตัวเดียว หน่อยว่า คิดว่าเลขห้า สำหรับงวดนี้นะครับเนาะ ที่ไม่เห็นบ่ นี่เลขห้าครับ ห้าต้องมาล่างแน่นอนคิดว่า คาดว่า น่าจะเป็น สูตรเลขก็เป็นการคำนวณตามสถิติเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่เขามาใหม่ ที่ยังบ่ทันได้เห็นสูตร อันนี้นะครับเด้อ สำหรับ สูตรสูตร สูตรที่สองนะครับนี่เป็นเป็นของสูตรที่สองครับนี่ ของสูตรฟังนี่ครับนี่ แคปหน้าจอ สำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะครับเนาะ เอฟ ซี เก่าสิ รู้จักแล้วล่ะ สูตรมาในสูตรสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะ สูตรที่หนึ่ง เอฟ ซี ใหม่แคปหน้าจอเลยครับ เอฟ ซี เก่าก็เห็น มาสี่งวดแล้วนะครับเนาะ ครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อหน่อยนะครับเด้อที่มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆอีกต่อไป อ่าผู้ใดชอบก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะอ่าตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อ พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ